สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบอีกเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวล่าสุดที่สดตรงทุกวันในช่อง NSP 198 ในวันเสาร์นี้นะครับ อย่าลืม เรามีนัดกันกับลูกชายไรอันนะครับ กับคิวงาน ในวันที่ สอง ธันวาคม ในงานร้องเพลงที่วัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี แสดงในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ และต่อมาเรามาดูกันที่คิวงานของลูกชายไรอัน ที่ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี หกเจ็ด นะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในงานเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช งานอนุสรณ์เจดีย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในงานนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และจะมีศิลปินดาวรุ่งพุ่งแรง สองคนไปในงานนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้องแอ้มชลธิชา ซึ่งจะมาในงานในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และน้องไรอันกาดบัณฑิต มาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และในงานนี้ก็จะมีศิลปินหลายท่านมาในงานนี้ด้วยเช่นกัน เอฟ ซี ตัวจริงของศิลปินท่านใดอยู่ ตามไปให้กำลังใจ ศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบกันเยอะๆนะครับ หรือถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ จะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบในครั้งต่อไป หากไม่อยากพลาดข่าวที่สดตรงทุกวัน ติดตามได้ใน NSP 198 และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ